น้องอาไงน้อง
ครับ
อายูโรเห็น story ไปเข้าป่าไปทำอะไรคะ
อ๋อไป ไหว้พระบำเพ็ญกุศลครับ
เฮ
เออ้
ยสายบุญเลยเหรอ
จริงเหรอ
ฮะใช่ใช่ไปไปถ้ำนาคาคือ คือผมไปมาหลายครั้งมากแล้วแต่ว่า
คือไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้เหรอพี่ยูโร
อ๋อไม่ครับไปไปปีนเขาไหว้พระเฉยๆ
อ๋อ
อ่
อ๋อ
ครับ
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบปีหน้าปังๆอะไรอย่างเงี้ย
า
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไม่ไม่ได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษเลยครับ
อืม
ครับขอให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในทุกวัน
อืม
อืมก็พิเศษอยู่นะ
วางแผนไว้นานไหมคะสำหรับทริป ขึ้นป่าเนี่ย
ไม่นานครับประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนครับคิดคิดคุยกับพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยว่า
ค่ะ
เออเราเราไม่ได้ไปมานานแล้วจังหวะมันสามารถไปได้พอดีเราก็เลยล็อกคิวแล้วก็ไปกันสองวัน
อืม อืม แต่เราไปบ่อยนะมันความถี่มันแค่ไหนพี่ยูโร
ครับ โอ้คือผมไปเมื่อถ้าไม่ได้ไปมาเกือบสองปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แต่แต่ช่วงแรกๆที่ที่เราไปกันเราไปแทบจะปีละครั้งถึงสองครั้งใช่ครับใช่แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปนานแล้วก็เลยไปไปไปสักหน่อยไปออกกำลังกายด้วยได้
อ่าอ่า เออ เมื่อก่อนอะไรอย่างงี้ มัน มันเป็นความต้องการของเราหรือว่าผู้จัดการ
ที่จริงเราเราเราแหละที่ผู้จัดการเขาไปบ่อยอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
เขาเขาชอบเขาไปน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบครั้งละ
เออ
ใช่แต่ครั้งนี้เราเออเราเราไม่ได้ไปนานแล้วเราก็เลยเลือกที่จะขอไปด้วย
อ่าจุดประสงค์หลักคือออกกำลังกายหรือไหว้พระ
ไหว้พระสิดูหน้าตาครับเราเรา
<laughs> ไปมูเหรอไปมูใช่ไหม
ก็ประมูประมาณนั้นก็ได้ไปไหว้พระขอพร
อืม
พญานาคอะไรอย่างนี้
เป็นไงบ้างแบบว่าพอได้ไปแล้วกลับมา
ใช่ กลับมาก็ดำนิดนึง <laughs> กลับมาออกไปทางค้ำฮะแดดร้อน
<laughs> เออ
เออเออ
ตักแดดหนัก
ก็จริงๆไปตอนเช้าอ่ะแต่ขากลับอ่ะแดดมันตอนเที่ยงพอดีตอนลงแล้วก็เลยรับเต็มๆกันแดดก็ไม่ได้ทา
อืม ช่วงนี้คนฮิตเข้าป่ากันเยอะมากพี่โร
ใช่แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยอ่ะ
จริงๆเราก็อยากจะไปทัวร์แบบโอ้ไป
อยากอยากเห็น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 หลายๆท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลในแอปสีดำ TikTok อะไรเงี้ย
เออเออ เออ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 
อ่า
ผมผมก็ขึ้น feed ก็หลายๆคนก็ไปกางเต็นท์อะไรกันเงี้ยเราก็ ก็ไม่ได้สนใจนะ
<laughs> แต่
ไม่มีแผน
ไม่ไม่
ว่าขึ้นเต็มฟีด
เลยเหรอ
ไม่เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่ามันน่าจะลำบากแล้วก็เหนื่อย
อืม
ใช่ครับผม
อืม
เน้นดูอย่างเดียวเน้นดูคนอื่นไป
ผม เน้นดูเห็นเขามีความสุขดูวิวดูวิวผ่านโทรศัพท์เอาก็ได้ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปจริงๆก็ก็อยากไปแหละอยากไป ดม อากาศเย็นๆต้นไม้เยอะๆ
อืม
ก็มันน่าจะผ่อนคลายมาก
อ่าส่วนใหญ่ที่เราว่างจากงานเราไป เข้าป่าอย่างนี้บ่อยไหมพี่โรหรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
แทบจะไม่ได้ไปเลยจริงๆผมอยู่ช่อง เจ็ด เอช ดี คืองานผมอยู่อยู่ในป่าอยู่แล้วฮะ
เออ เออเออเออ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ก็ไปป่าบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นป่ามีต้นไม้หรือป่า
มีลูกป่าใช่ไหมคะ
มีทุกป่าครับมีใบไม้บ้างไม่มีใบไม้บ้าง
เออ เราก็เลย enjoy กับป่า
enjoy มาในป่าตั้งแต่ตอนทำงานแล้วฮะก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ป่าเท่าไหร่
เออหลายคนก็เลยแซวว่าเราเป็นคนกินอยู่กินกินง่ายอยู่ง่ายไงเพราะว่าแบบเออไปถ่ายละครก็เข้าป่ากินอยู่ในป่า
อืม
feel ประมาณนั้น
จริงๆเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วใช่เรารู้สึกว่าอะไรก็ได้กินเพราะเป็นคนกิน
อ่า
กินเยอะ
อืม
ชอบกินครับ
เป็นดาราที่แบบเป็นตัวเองมากเขาก็แซว
เป็นตัวเองมากเป็นตัวเองก็ก็ดีไหม
ถูก
<laughs> ใช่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 ครับ
อ่ะดูเป็นธรรมชาติไง
เออดูเราถ้าเข้าถึง
ก็ขอบคุณอ่าขอบขอบอ่า
เออ
ง่ายอะไร
ขอบคุณ
เขาถึง
อย่างงี้
ขอบคุณที่ที่ชื่นชมในแบบนั้นครับก็ก็ก็ดีใจที่แฟนๆเปิดรับในสิ่งที่เราเป็นตัวเองอะเนาะ
ง่าย อ่า อืม
ใช่ครับ
แล้วปีหน้าของเราแผนโปรเจกต์จะมีอะไรยังไงบ้างคะยูโร
เออ
แผนปีหน้าของเรา
เพราะ fan con ก็คือยาวไปถึงปีหน้าใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับมีมี fan con ของชายชาย fan con
อืม
ครับก็มีหลากหลายประเทศอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็ได้ไปก็จริงๆเพิ่งไปมาประเทศแรกก็ตื่นเต้นละ
อืม
เออ
แต่หลังๆมาก็จะเริ่ม
สบายขึ้น
ทำความเคยชินเริ่มสบายขึ้นเริ่มแบบแต่แต่ก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเราเราค่อนข้างที่จะอ่อนทางด้านนี้ก็ต้องเพิ่มพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่า ครั้งที่แล้วเราทำไว้เออฮือฮาอยู่
ยังไงฮะ
<laughs> เธอยังไม่ฮือฮาอีกเหรอครั้งที่แล้วที่ fan con
ที่ไหนที่ที่ไทยหรือว่า
ใช่ เออ
อ๋อที่ไทยใช่ไหมโอ้ก็ว้าวกันสนั่นเมืองเลยนะ
เออ เออ คนหลายคนก็แบบต่างประเทศเขาก็เออจะได้เห็นไหม
จะได้เห็นแบบนั้นไหม
อ่า
ประเทศที่เขารอคอยกันเนี่ย
เออ
ครับครับก็ก็แล้วแต่ประเทศแล้วกันแล้วแต่โชว์แล้วกัน
เออ
เออ
ว่าที่ไหนเหมาะสมอะไรสำหรับการแสดง
เออ อ่าแต่ที่
ครับ
อืม
ไทยที่เดือดสุดเลยไหมที่ไทยที่ล่าสุดนี่คือเดือดสุดที่
มันเดือดสุดไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เดือดสุดขนาดนั้นนะมันเป็นน่ารักไม่น่ารักเหรอ
อืม เออน่ารักน่ารัก
คนน่ารักไงก็เลยคิดว่าในอีกหลายๆประเทศ
อ๋อ จะน่ารักแบบนี้
เออ
อ่า
บ้าง <laughs> อ่ะ
เออ
เออ
ก็รอรอรอ
ยังไงอะคะคุณยูโร
รอติดตามชมในแต่ละประเทศครับผมฮะ
เออ เพราะหรือว่ามันจะน่ารักเพิ่มมากขึ้นไปอีก
น่ารักเพิ่มกว่านี้อีกเหรอ ก็รอดูรอดูอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใช่ฮะ
เออ
มันจะเสิร์ฟ moment แบบน่ารักเพิ่มขึ้นขนาดไหนคะในแต่ละแบบว่าประเทศอะไรเงี้ย
มันแล้วแต่โชว์มากกว่าครับเราแต่ละคนเราก็คุยแล้วก็มีการซ้อมกันเกือบทุกโชว์อยู่แล้วว่าเราจะไปเราจะไป
อืม
ในในได้แค่ไหนบ้างแล้วก็เราอยากโชว์จุดไหนบ้างแต่ละประเทศอะไรเงี้ยก็ต้อง
ค่ะ
ให้แฟนๆรอชมในแต่ละประเทศนั่นแหละ
แต่ที่บอกว่าจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนี่คือจะไปเรียนเลยไหมพี่โย
ใช่ครับ เรียนแล้วครับแต่ก็ยังได้เท่าเดิม <laughs> ไม่ค่อยรับ
<laughs>
หัวไม่ค่อยรับ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ยังไงบ้างประมาณไหน
อะไรนะ speak ให้ฟังได้ไหมอ๋อยังก่อนนะฮะอาจจะยังในตอนนี้ครับผมขอขออภัย
เลเวลเท่าไหนของเรา
มันเต็มเท่าไหร่ฮะ
เต็มสิบอ่ะ
เต็มสิบเหรอผมให้สักสาม
อ่า
สักสามสักสี่ก็พอได้เล็กน้อย
แล้วถ้าเรียนจบจัดเท่าไหร่
น่าจะสี่ครึ่ง
<laughs> ถือว่าเพิ่ม
<laughs> ก็ถือว่าพัฒนา
<laughs> เออโอเคเรียบร้อยฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่โอ
ขอบคุณครับ
นี่เราภาพนิ่งก่อนนะ
ภาพหนึ่ง